ผมมาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ
เราอยู่ที่นี่เราก็ต้องใช้แต่ของหลวงปู่
อ๋อ
หลวงปู่คือสุดยอดแล้ว สุดยอดจริงๆเรื่องจริงนะ
ครับ ครับผม
แค่นึกถึงก็ ปาฏิหาริย์มา
มีหลวงปู่ทิมขายของดีเราก็นึกถึงเขาแล้วกลิ่นพายมันจะออก ฟอร์จูเนอร์มันมันไปเฉียวป้ามองดูอะไรก็ไม่หักก็รถพังนะไม่เป็นไรเลย
โดนเฉี่ยวยังไงครับเขาวิ่งมาไง
วิ่งงี้เลยแหละโอ้ยังนึกได้โอ้ขนลุกเลย
รถชนเหมือนกันแต่มันรถไปแรงนะครับเขาทิ่มทิ่มเข้าท้องผมทั้งตัวผมแบบไม่ไม่ถลอกไม่อะไรแต่แต่ข้างในผมแบบพวกตับพวกอันไส้พวกอะไรคือแบบ
ช้ำในเหรอ
ฉีกเลยครับ ตับ
ข้างในนะ
คือไส้แตกใช่ครับผมเย็บเจ็ดสิบแปดเข็มครับ
เฮ้ยจริงป่ะ โอ้โห สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับกับรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะเป็นรายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับในละแวกชุมชนใน
ทางวัดได้สั่งมาทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบถุงนะครับตอนนี้บอกบุญไปเหลืออีกสามสิบห้าถุงก็จะให้ช่างมาติดขอด
วัดต่างๆนะครับทั่วประเทศเลยอย่างวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับวัดละหารไร่นะครับวันนี้เนี่ยมีงานคนเยอะมากด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับก่อนที่จะไปดูวัตถุมงคลกันนะครับเราไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยเอาไปกันเลยครับ
นะครับเรามาร่วมแรงศรัทธาวัด
วัดละหารไร่ตั้งอยู่ในตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าสามสี่ เมื่อก่อนนั้นจะได้ชื่อว่าวัดไร่วารีและมีหลวงพ่อสังเท่าเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกวัดแห่งนี้มีชื่อเสียงมากๆในช่วงของสมัยพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสิริโกเป็นเจ้าอาวาสก็อย่างที่รู้กันว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออกนั่นเองโดยไฮไลท์ที่ผมพลาดไม่ได้ของวัดแห่งนี้ถือเป็นจุดเช็คอินเลยก็ว่าได้นั่นคือรูปหล่อหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ที่มีสีทองเด่นสง่าเห็นมาแต่ไกลส่วนตัวด้านในวิหารก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่ทิมและภาพวาดหลวงปู่ทิมให้สักการะอีกด้วยจนถึงอธิธาตุหลวงปู่ทิมที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่เวลามาที่วัดละหารไร่เนี่ยต้องมากราบไหว้นะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเป็นองค์สีดำนะฮะแล้วก็จะมีเหมือนเป็นลงรักนะฮะสีทองนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะในวัดละหารไร่นะครับ หลังจากที่เดินสักการะบูชาหลวงปู่ทิมกันตามจุดต่างๆแล้ว ก็อย่าลืมมากราบไหว้องค์พระเจดีย์ที่มีสีทองอร่ามงดงามจนหาที่ติไม่ได้ ต้องบอกเลยครับว่าสวยงามมากๆจริงๆครับ
อ่ะตอนนี้เราก็นั่งพักอยู่ตรงร้านกาแฟนะฮะก็ตรงละแวกบริเวณแถววัดเลยครับผมเห็นมีพี่เขาเนี่ยมีกรอบรูปนะครับแล้วก็มีพวกยันของหลวงปู่ทิมด้วยนะฮะและที่สำคัญครับพี่เขาห้อยพระอยู่ที่คอด้วยเดี๋ยวจะลองสอบถามพี่ดูว่าพี่เขาห้อยพระของเกจิท่านไหนอยู่นะครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รบกวนนิดนึงครับพี่นะแล้วพี่ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ติ๋มค่ะ
พี่ติ๋มขายของตรงแถวบริเวณนี้มานานยังครับ
สิบปี
สิบปีแล้วพี่ผมเห็นพี่ติ๋มเนี่ยมีห้อยพระอยู่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นพระของของที่ไหนฮะ
เดี๋ยวดูก่อนนะจำไม่ได้
อืมพระที่คอจำไม่ได้ยังไงพี่ติ๋ม
เป็นหลวงปู่ทิมนี่แหละ
นี่เป็นปกจ้อยป่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อเป็นปกจ้อยหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมแต่เป็นองค์เล็กใช่ไหมฮะโทษนะครับอันนี้พระที่ห้อยอยู่เนี่ยพี่ติ๋มมีประสบการณ์ไหมครับ
ขายดี
โชคลาภใช่ไหม
ค้าขายดี โชคลาภมีเรื่อยๆ
โอ
โดย้เฉพาะวันของหลวงปู่ สิบหก ตุลา เป็นวันมรณภาพ
สิบหกตุลาคนเต็มวัดเลย
ตามไว้เลยใช่
ขายดีไหมพี่ติ๋ม
ขายดีอยู่
ก็คือถ้าเป็น
วันหยุดสำคัญ
ถ้าวันถ้าอย่างนี้เป็นวันสำคัญคนคนเยอะเลยเมื่อกี้ลูกค้าเต็มเลยนะแต่ถ้ามาก่อนหน้านี้คือไม่ได้คุยนะอ่าเพราะว่าพี่ติ๋มแบบดูแลลูกค้าอยู่นะเมื่อกี้ได้จังหวะที่ดีเลยใช่ไหมฮะ
คนเยอะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ผมเห็นมีรูปกับมียันของหลวงปู่ทิมอยู่อันนี้คือ
ก็หลวงปู่ เพราะเราอยู่ที่นี่เราก็ต้องใช้แต่ของหลวงปู่ <laughs> หลวงปู่คือสุดยอดแล้ว
อ๋อ
สุดยอดจริงๆ
ครับ
เรื่องจริงนะ
ครับผม
แค่นึกถึงก็ปาฏิหาริย์มาแล้ว
ก็บอกคนในระยองเนี่ยก็คือนับถือท่านเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ต่างจังหวัดยังมีเลย
อืมคือจะบอกว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยดังก็บอกดังทั่วประเทศนะ
ใช่
อย่างผมคนกรุงเทพเนอะผมก็ได้ยินถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านเนอะอย่างบนคอพี่ติ๋มเนี่ยก็มีมูลค่าใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ๆ ใช่
ปล่อยไหมฮะพี่
ไม่ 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 <laughs> เดี๋ยวรวย
<laughs> แล้ว
เดี๋ยวรวย
เดี๋ยวรวยใช่ไหมเขาบอกพระของท่านแพงด้วยนะแพงไหมฮะ
<chuckles> แพง
แพงนี่รุ่นไหนครับ
ก็ต้องเป็นรุ่นแรกๆนะ แต่ไม่ค่อยมีแล้ว คนบ้านเราอ่ะทิ้งกันหมด
แล้วแล้วที่ที่คอทันไหมฮะ
น่าจะไม่ทัน ต้องที่รุ่นพ่อกับแม่
อ๋อ ก็
น่า
สรุปคร่าวๆแล้วกันนะว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยที่พี่ติ๋มเนี่ยเคยประสบมาเนอะก็จะมีเรื่องราวของโชคลาภเมตตาค้าขายค้าขายดีนะครับ
ใช่โชคลาภแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยจริงๆเรื่องจริงๆเลยเพราะลูกอะเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ทางเรียบทั้งวิบากทางเรียบอุบัติเหตุคือแบบ คือแบบรอดอะไม่น่ารอดแต่รอด
ห้อยหลวงปู่ทิมด้วยฮะ
ใช่ลูกต้องมีประหลัดขิก
อ๋อครับ
อืมพกไว้เราจะได้อยู่ได้นานๆ
โอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ติ๋มครับขอบคุณครับ ก่อนที่เราจะไปเดินสัมภาษณ์พี่ๆแถวนี้นะครับก่อนอื่นเลยฮะเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับปุ๋ยตราม้าบินนะครับสูตร สิบหก แปด แปด นะครับเหมาะสำหรับปลูกมันสำปะหลังนะครับลงหัวไวใบแข็งแรงรากสมบูรณ์โตไวใครก็ตามไม่ทันครับไป ก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณหน้าตลาดวัดละหารไร่นะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในตลาดดูว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขามีบูชาวัตถุมงคลของเกจิท่านไหนกันอ่าเดี๋ยวเราจะ สุ่มเข้าไปดูแล้วกันนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยคนเยอะมากนะครับ อ่านี่ผมเจอแล้วนะฮะโอ้โหห้อยพระองค์เบ้อเริ่มเลยครับนี่เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ผมเห็นห้อยพระองค์เบ้อเริ่มเลยครับพี่พี่ชื่ออะไรครับตัวเนี้ย
ค่ะ หมวย
พี่หมวยอ่า
แต่ว่าร้านก็คือสุวรรณี เป็นร้านขายลูกชิ้น
อ๋อพี่พี่หมวยขายลูกชิ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อยู่ตรงบริเวณวัดละหารไร่
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเรียกตลาดวัดละหารไร่เหรอฮะ
ค่ะ ใช่ ตลาดวัดละหารไร่เขาเรียก
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะเรียกโดมแดง
โดมแดง
โดมแดงวัดละหารไร่เป็นร้านของในวัดโดยตรง
อ๋อ วันนี้คนเยอะมากเลยนะพี่
คนเยอะถ้าเป็นวันหยุด แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก แต่ถ้าวันธรรมดาคนก็จะน้อยค่ะมีคนเข้ามา
ครับ อ๋อ
คือศรัทธาเยอะอะอ่า
ครับ
หลวงปู่ท่านเป็นพระเมตตาและที่ห้อยอยู่นี่ก็คือหยดน้ำ
ครับ
เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมรุ่นแรก อันนี้รุ่นที่ทันหลวงปู่
อันนี้สร้างน้อยมากนะพี่
ใช่ค่ะ
อย่างไม่ได้ไม่ได้ก็สี่ห้าแหละสี่ห้าอะไรครับ
ประมาณนะ ตีห้าคิดเอาเองคิดเอาเองในใจ
อ๋อ เหรียญหนึ่งเนี่ยผมเห็นมีการเช่ากันอยู่เนี่ยพระไปเปลือยอยู่ที่ประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นเลยนะ
ประมาณนั้นค่ะ
อ่าไม่รวมกับทองนะ
ไม่รวมค่ะค่ะขั้นต่ำอันนี้
อันนี้อันนี้พี่ได้ได้มาไงพี่
อันนี้ของพ่อเพราะว่าพ่ออยู่กับหลวงปู่ทิมตั้งแต่แรกจนท่านมรณภาพ
โอ้ ครับ โอ้นี่รับจากมือหลวงปู่ทิมเลยฮะแต่ว่าพี่ก็บูชามานานแล้ว
ใช่ นานแล้วก็เกิดมาก็พ่อก็ให้แขวนมาตลอด
อย่างนี้ขายของอย่างนี้แปลว่าต้องมีประสบการณ์หรือเปล่า
ใช่ ก็ขายของดี วันไหนขายไม่ดีก็นึกว่าหลวงปู่ช่วยหน่อยเถอะ อยากขายของ
อืม
อยากขายให้ได้ขายให้หมด
ครับ
ค่ะ ก็ขายหมด เพราะว่าท่านเป็นพระเมตตาจริงๆ
อืม
แล้วก็เรื่องโชคลาภก็ ก็มีทุกอย่างอยู่ที่จิตใจถ้าเราศรัทธา
ครับ
ความศรัทธาก็จะตามเรามาค่ะ
อ๋อ
ส่วนหลวงปู่นี่บางคนบอกว่าอยากได้ทัน แล้วก็มีความศรัทธา มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แต่คำว่าหลวงปู่พระเป็นรูปเหรียญหลวงปู่ คือดีหมด ค่ะจะไม่ว่าจะเป็นเหรียญย้อนยุค
อ๋อ
เป็นเหรียญอะไรก็แล้วแต่คือดีหมด
ไม่จำเป็นว่าเออพระรุ่นนั้นเนี่ยหลวงปู่จะปลูกเสกหรือเปล่าจะใหม่หรือเก่าไม่
จะทัน จะใหม่จะหรือจะเก่าขอให้เป็นหลวงปู่ทิมอย่างเดียว
อ่า แค่มีรูปท่านหรือว่าเราระลึกถึงท่านเนี่ย
ใช่ใช่
อ่าก็ก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
คนระยองคนระยองท่านเวลาท่านจะเดินทางไปไหนเนี่ย จะนึกถึงหลวงปู่ตลอดอ่าน้อยคนที่จะลืมหลวงปู่
อืม
มีแต่คนนึกถึงแล้วก็ศรัทธาค่ะ
เขาบอกว่าเป็นอ่าท่านก็ ได้เรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นึกถึงท่านแล้วก็ท่องคาถาอิติสุขโต
อ๋อ
ค่ะ
ท่องได้ไหมพี่
อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อ่า
มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาอนัตตา
อันนี้เป็นคาถาที่
คาถาหลวงปู่ทิมก่อนออกจากบ้าน
ของหลวงปู่ทิมเลย อ๋อครับ
อ่า เราจะไปค้าขายใช่ไหมเราก็ออกจากบ้านใช่ไหมคะเราก็นึกถึงท่านพนมมือว่าเออวันนี้ลุงจะเดินทางไปตรงนู้นนี้หรือลุงจะไปค้าขายขอความเมตตานะพูดกับใครให้ใครเชื่อเราให้ใครรักเราหลงเราให้มาซื้อของเราเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดกลับบ้านปลอดภัย
ครับ อืม โอ้โหครบเลยนะฮะ
ค่ะอันนี้คืออย่างนี้เลยค่ะ
ครับ
คนระยองเนาะจ้ะแล้วก็จะถ้าถามเรื่องว่าพุทธคุณก็จะมีผงพายกุมารมีขุนแผนมีอะไรก็อีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ พี่หมวยเองก็รู้เรื่องราวของวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะเพราะเมื่อกี้ฟังเนี่ยเขาบอกว่ามีผงพายกุมารที่โด่งดัง
ใช่ค่ะ
เคยได้ยินแบบเอ่อเรื่องเล่าประสบการณ์ไหมครับว่า
เรื่องเล่าประสบการณ์ผงพายเหรอคะก็ค้าขายเหมือนกัน
ช่วยเรื่องอะไรครับ อ๋อโอเคครับ
ค่ะแต่ถ้าหยดน้ำจะเป็นเหรียญแก้กรรมของพัดก็จะเป็นเหรียญเอ่อเดินทาง
คือแต่ละรุ่นของท่านก็จะมีประสบการณ์แตกต่างกันออกไป
มีประสบการณ์แตกต่างกันออกไปค่ะ
อ๋อโอเคครับขอให้ค้าขายดีร่ำรวยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เส้นอะไรครับ
หกสิบจ้า
อ๋อ โหไม่แพงนะหกสิบเองนะคุณป้าเอาไปใส่พระเลยครับ
อ่าหูหูค่ะ
อ๋อหูโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเฮงรวยๆนะครับต่อเลยครับนี่เลยครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เมื่อกี้นะผมเดินผ่านนะผมเห็นพี่เขาห้อยพระอยู่นะก็เลยเดี๋ยวจะลองสอบถามดูว่าพี่เขาบูชาพระเกจิท่านไหนอยู่นะครับพี่ชื่ออะไรครับ
สอนค่ะ
พี่สอนอ่าผมเห็นพี่สอนเนี่ยห้อยพระอยู่ไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนครับ
ค่ะ <laughs> ของหลวงปู่ทิมค่ะ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่นี่ค่ะ
อ่าอันนี้พี่ขายได้อยู่ครับ
ขายสร้อยแขวนพระค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงฮะกระแสวงการพระเครื่องดีไหมครับ
โอ้
ดีไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าวตายแล้วแล้วพี่พี่อยู่วงการไหนเนี่ย
<laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
แล้วอันอันนี้สร้อยพวกนี้เอาเอาไปใส่กับอะไรฮะกับพระ
เอาใส่พระค่ะ แขวนพระ
ขายดีไหมฮะ
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆแสดงว่าวงการพระดีฮะเพราะว่าคนซื้อไปห้อยพระเยอะถูกไหมฮะเพราะนั้นพี่มีผลนะ
อ๋อ ค่ะ อ่า
พี่มีผลกับวงการพระนะถ้าพี่เงียบปุ๊บเรียบร้อยเลยนะ ถูกไหมมันก็เกี่ยวกันนะอันนี้พี่พี่สอนอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทิมใช่ไหมฮะ
<laughs> อ๋อค่ะ โอ้ปู่ทิมค่ะ
อันนี้ปีไหนครับ
อืม ไม่ทราบอะค่ะ ค่ะเดี๋ยว
โอ้พี่ถอดให้ผมเลยฮะ
พี่ดูเองเลยนะ เพราะว่าไม่รู้อะ
โอ้โหนี่หลวงปู่ทิมนะอันนี้เป็นล็อกเก็ตใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นปีใหม่ครับอืมไม่ใช่แล้วพี่ถือไม้แทนผมหน่อย โหนี่พระเก่าเลยนะปีหนึ่งแปดอันนี้ทันท่านนี่ทันไหมพี่
<laughs> น่าจะทันนะพี่ไม่รู้เหมือนกัน
ท่านมรณะ มรณะเดือนไหนครับปีไหนฮะ
หนึ่งแปด
สองห้าหนึ่งแปดนี่นะนี่ทันท่านนะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
อ่าประสบการณ์เลยพี่ประสบการณ์พี่สอนเล่าหน่อยฮะ
ประสบการณ์ก็มีใส่พระของหลวงปู่ทิมเหมือนกันค่ะ ปีห้าห้านะคะ
ครับผม
ขับรถแล้วทีนี้แบบเหมือนกับแฟนเขาเป็นเส้นกระตุกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วพอดีแบบรถมันเหมือนจะไหลไปเองเลยอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วทีนี้แขวนพระหลวงปู่ทิมอยู่ รถก็หยุดเลยค่ะ
เขาเก่งใช่ไหมฮะ
เก่งประมาณนั้นแล้วแบบเหยียบเหยียบเหยียบเร็ว
อ๋อแล้วทำ อ๋อโอเคพอเก่งปุ๊บเนี่ยทำให้เท้าเขาอะไปเหยียบคันเร่งให้มันเร็วขึ้น
เหยียบคันเร่งเร็วขึ้นเลยอะค่ะค่ะ
อ๋อมันมันก็เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ
เสี่ยงมาก
แล้วอยู่ดีปุ๊บรถหยุด
รถหยุดเลยค่ะ
ตอนนั้นมีแบบมีขอแบบเอ้ยคุณคุณพระช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ยมีไหม
ก็นึกนึกถึงเลยค่ะ
นึกถึงหลวงปู่ทิมก่อนเลยฮะ
นึกถึงหลวงปู่เลยค่ะ แล้วก็หยุดเองเลยรถมันก็หยุด
คือเหมือนกับเป็นเรื่องราวแบบ
ใช่เราเราก็เลยแบบนับถือมาก
เรื่องราวปาฏิหาริย์ในเรื่องนะ จริงๆเรื่องแบบนี้นี่ถ้าแบบใครไม่เจอตัวเองนี่ไม่เชื่อนะ
ไม่ไม่รู้เลยค่ะไม่เชื่อค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ของพี่สอนนะที่ถือว่ารอดตายได้เลยนะ
<chuckles> รอดเลยค่ะรอดตาย
เพราะว่าพออยู่บนถนนเนี่ยถ้าเราเหยียบคันเร่งเร็วโอกาสเสี่ยงสูงมาก
โอกาสเสี่ยงสูงมาก
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณพี่สอนนะที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์นะขอบพระคุณ
ค่ะ
ไป
พี่พระหนู
อ๋อโทษที ลืมลืม ทันนะทันนะนี่ คือตอนนี้ผมก็พยายามหาพ่อค้าแม่ค้าที่เขาห้อยพระอยู่นะครับคือผมก็อยากจะรู้ว่าคนในละแวกเนี่ยเขาบูชาพระอะไรกันนะเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ที่ฟังเรื่องเล่ามาเนี่ยประสบการณ์ของวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมเนี่ยค่อนข้างมีความเข้มขลังเลยนะครับก็อยากจะได้พี่ๆเนี่ยมาพูดคุยเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีพระเกจิในดวงใจนะครับไม่เหมือนกันด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ผมเดินมาเนี่ยก็จะมีห้อยบูชาหลวงปู่สินด้วยนะครับหลวงปู่สินเนี่ยอยู่วัดละหารใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่ทิมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมเอานะฮะ อันนี้ถุงอะไรครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ เดี๋ยวผมซื้อกระหล่ำก่อนนะพอดีแม่ฝากซื้อบอกว่าคืนนี้ทำกระหล่ำทอดน้ำปลา ป้าไปไหนอะ
ป้าจะหาถุงให้
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมถือนี้กลับก็ได้ครับ คุณป้าสวัสดีครับป้าคุณป้าชื่อชื่ออะไรครับ
ค่ะ ประหัดจ้า
ป้าอะไรนะ
ประหัด
ป้าหัดนะครับนี่ป้าป้าอยู่ตรงตลาดตรง
ครับ นี่บ้านป้าอยู่ที่บนนี่
อ๋อบ้านอยู่ใกล้นี่แหละฮะ
ครับ
แต่ว่าคุณป้าขายของอยู่ตลาด
ครับ
ที่วัดละหารไร่อยู่มากี่ปีแล้วฮะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยห้าหกปีแล้วน่ะแต่ก่อนขายตรงนู้น
อ๋อโอเคครับคุณป้าครับอย่างนี้ได้ไหมครับคุณป้าเดินมาตรงนี้ได้ไหมฮะเดินมาตรงนี้อ่านิดนึงนิดนึงคุณป้า
แต่มาเขา ครับ
ผมอยากรู้ว่าพระที่คอเนี่ยเป็นของที่ไหนครับ
หลวงปู่ทิม
เอาแบบคุยกันแบบตรงไปตรงมานะ พอมีราคาไหมครับ
โอ้ไม่รู้อ่ะป้าไม่รู้อ่ะแต่ใส่มานานแล้วแหละ
เท่าไหร่ป้าเท่าไหร่ไม่อันเนี้ยเส้นเท่าไหร่ครับผมซื้อสร้อยได้ไหมคุณป้าบอกคิดว่าเป็นพระที่ไหนได้ขอซื้อต่อสร้อย
อืม
คุณเล่นนะคุณป้านะ
ครับ
คุณป้าครับผมเห็นห้อยวัตถุมงคลที่เป็นของหลวงปู่ทิมอันนี้ใช่ผงพายไหมครับ
ใช่
รุ่นใหม่ถูกไหมครับ
อืมไม่ใหม่หรอกรุ่นเก่าแต่
จริงเหรอคุณป้านี่ปีเก่าอะฮะ
แต่แต่ป้าป้ามีอีหูเชื่อมรุ่นเก่าใครหรือบ้านป้าเอาหมดแล้วนี่
ห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิม
ใช่
ยังอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่มันรื้อหลังคาไปหมดเลยทั้งหอเลย
ใครครับคุณป้าเขาบอกว่ารุ่นนี้เขามีประสบการณ์เรื่องของแบบแคล้วคลาดปลอดภัยขายของดีอันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
ไม่รู้ ขายของใช่ใช่จริงจริงใช่
จริงใช่ไหมฮะแล้วแล้วดีดียังไงคุณป้า
ดีตรงเขาคุ้มครองแล้วเมตตาไง
ขายผักนี่แหละฮะ
จ้ะ
หมดไหมครับ
หมด ไม่เหลือ
มีวันไหนที่ไม่หมดไหม
ไม่มี
เออ
มีหลวงปู่ทิมเลยขายของดี
อ๋อถ้าสมมติว่าวันวันไหนที่แบบขายไม่ดีแล้วทำไมนะฮะ
อืมเราก็นึกถึงเขาแล้วกลิ่นพายมันจะออกเขาเรียกกลิ่นว่านมะกลิ่นว่านจะออกหอมหอม
จากพระเหรอฮะจากไหนฮะ
ไม่รู้ออกจากไหนป้าก็ไม่รู้แต่ป้าได้กลิ่นเนี่ย
อ๋อเหมือนกับว่าช่วงไหนที่แบบขายไม่ดีก็จะนึกถึงท่านแล้วก็จะแบบเหมือ่นมีกลิ่นกลิ่นแบบเหมือนเนื้อว่านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่เนื้อเนื้อว่านเนื้อว่านเขาเรียกเนื้อว่านอะไรนะไม่เหมือนข้าวเหนียวอ่ะ
เป็นเนื้อผงของท่านใช่ไหมครับ
มันสีขาวๆเห็นคือเขามาตำกันอยู่
อ๋อ
ในวัดนั่นนะอืม
โอเคฮะก็เหมือนกับเวลา
เขาโคกโคกก็โคกสมัยนั้นน่ะเนาะแล้วก็เขามาทำพระกัน
ครับ
อ๋ออ๋อสาครเหรอป้าไปกิฟฟรินที่ระยองมา
ครับ
สีลูกเครื่องไปรถเครื่องไม่ใช่ซาเล้งหรอก
อ๋อครับ ครับ
รถไอ้ฟอร์จูเนอร์มันมันไปเฉียวป้า มองดูอะไรก็ไม่หักแต่รถพังนะ
เฉียวขาเหรอป้า
อืมเฉียวแถวๆเนี้ยแล้วรถอยู่นี่พังอยู่นี่
โอ้
เออสาครแหละ
โดนเฉียวแล้วเป็นไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรเลย
โดนเฉียวยังไงครับเขาวิ่งมาไงฮะ
วิ่งงี้เลยแหละวิ่งตัดอย่างเงี้ยตัดหน้าอย่างเงี้ยโอ้ยังนึกได้โอ้หลวงพ่อสาครนี่วะ
อ
ขนืลุกเลยรถพังเลย
ม รถเละเลยเหรอคุณป้า
รถแบบเนี้ยอืม
อ๋อโอเคครับนี่นะฮะเรื่องราวประสบ
สาครสาคร
เรื่องราวประสบการณ์
แล้วมาจากไหนกันเนี่ย
อะไรฮะ
มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
อุ้ยกรุงเทพแกกระดังนะหลวงปู่อะ
หลวงปู่เลยฮะ
หลวงปู่ทิมหลวงปู่สาครนี่แหละ
ไม่ต้องถามคนพื้นที่ฮะจริงป่ะฮะ
จริงก็อยู่เนี่ยเนี่ยอยู่ด้วยกันนี่เนี่ย
อ๋อโอเคครับคุณป้าครับก็ขอบคุณมากครับผมโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ตรงบริเวณตรงนี้สะพานแดงไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะฮะแต่ผมเห็นสะพานเป็นสีแดงนะครับก็เลยเรียกสะพานแดงง่ายๆเลยครับก็เดี๋ยวไปดูว่าแถวนี้มีใครอยู่บ้างแล้วเผื่อไปคุยเขานะว่าเออมีห้อยพระอะไรบ้างแล้วมีพุทธคุณหรือเปล่านะครับอืมทำอะไรกันเนี่ยสามหนุ่ม
จ้า
ยืนเรียบครับ
ดักรอใครอยู่แถวนี้ไม่มีสาวๆนะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจลครับ
ชื่อเจลครับชื่ออะไรฮะ
ครับ
ชื่อฟุกครับ
เต้ยเจลฟุก
ครับ
พี่เห็นเนี่ยห้อยพระกันอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าพระที่เราห้อยอยู่เป็นพระของเกจิอะไร
ของหลวงปู่หนูอินครับ
ขอโชว์ได้ไหมฮะโอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยของน้องเจลอะครับ
ครับมีของหลวงปู่ศิลาด้วยครับนี่
หลวงปู่ศิลาแล้วก็อันนี้อะไรฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ของหลวงปู่หนูอินครับ
อ๋อนี่ส่วนมากห้อยหลวงปู่หนูอินเลยนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วของน้องครับ
หลวงปู่เวิร์น คุณเกโสครับ
หลวงปู่เวิร์น
วัด
กาฬสินธุ์ครับ วัดบุรพาโคกเรือครับ
อ๋อใกล้ๆกันเนอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใกล้ๆกับหลวงปู่ศิลาเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่ถามหน่อยฮะอย่างเนี่ยเราห้อยหลวงปู่หนูอินเนี่ยมีประสบการณ์ไหมอันนี้สายสายไหนฮะเมตตาสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าแต่ดีนะเอาลักสายนะ
ครับ
ถ้าบอกสายเมตตานี่เราฟังต่อถ้าสายเหนียวเมื่อไหร่ปุ๊บยื่นมีดมาเลยชึบ
<laughs> เมตตาครับ <laughs> ครับ
เมตตาโอเคต่อเลยแหมเหมือนขู่น้องกันเลยว่ะเคยเคยแบบได้โชคได้ลาภบ้างไหมฮะ
ได้ครับ
ยังยังไงได้ไงครับ
ได้พระหลวงปู่ครับ
อ๋อ
ปล่อยปล่อยปล่อยได้แล้วครับ
ฮะ เอ้ยน้องมาขึ้นได้นอนไหมเนี่ย
ได้ครับ
เอาชัวร์นะบอกมาเลยเป็นยังไงแคล้วคลาดปลอดภัยมีไหม
มีอยู่ครับ
เอาเอาเอาแคล้วคลาดหรือโชคลาภบอกมาเลยอันนึง
แคล้วคลาดปลอดภัยครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยยังไงบ้างครับ
แบบอุบัติเหตุนี่ครับ รถชนครับ
ขับอะไรอยู่ครับปกติ
มอไซค์ครับ
แล้วเคยเกิดอุบัติเหตุไหมฮะ
เคยอยู่ครับ
แล้วห้อยพระองค์นี้อยู่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเป็นไงครับ
ไม่เป็นไรครับ
ยังไงฮะ
รถชนท้ายครับ
ไม่มีแผลถลอกเลยครับ
ไม่ครับ เจ็บตะขาตรงนี้ครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับเราเคยประสบการณ์จริงๆเลย
ครับ
ขับและชนแต่ไม่เป็นเลยเลย
ใช่ครับไม่เป็นไรครับ
โหนี่นี่ตัวจริงนะโอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์อีกคนนึง
ครับ ครับผม
อ่าน้องเจลน้องเจลน้องเจลบอกว่าห้อยหลวงปู่หนูอินเหมือนกันแล้วก็จะมีหลวงปู่มหาศิลาด้วย
ครับ ครับ มีหลวงปู่ศิลาเลย ครับ
อ่าก็นี่ตะกรุดตะกรุดของอะไรครับ
อันนี้ตะกรุดของหลวงพ่อที่บ้านครับบวชกับหลวงพ่อมาตั้งแต่เด็กเลยหลวงพ่อเลยทำให้ครับติดตัว
อ๋อ ตะกรุดนี่สายเหนียวไหม
อันไม่รู้เหมือนกันครับหลวงพ่อก็ทำให้
แล้วแล้วหลวงหลวงปู่ศิลากับหลวงปู่หนูอินเนี่ยมีประสบการณ์ไหมฮะ
มีครับหลวงปู่ศิลานี่จะแบบขอได้ไว้รับเรื่องแบบโชคลาภอะไรแบบลงทุนสิ่งใดก็แบบกำไรมหาศาลอะไรประมาณนี้ครับคือแบบ
ก็ถือว่าเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองนะ
ใช่ครับเรื่องเงินเรื่องทองคือแบบตอนก่อนหน้านี้ผมไม่เคยมีเรื่องโชคลาภเข้ามาในชีวิตเลยพอผมเข้ามาบูชาพระหลวงปู่แล้วลองแบบท่องคาถาหลวงปู่แล้วก็อธิษฐานจิตขอดูผมก็เริ่มมีโชคลาภเข้ามาแบบ
อืม
ขอได้ไว้รับเวลาลงทุนอะไรก็ไม่ได้ขาดทุนไม่ได้อะไรแบบได้กำไรกลับมาแบบ
อ๋อ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับน้องเจล
ตอนนี้ผมก็ทำมันงานออนไลน์ที่บ้านครับแฟนขายของออนไลน์ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วอย่างหลวงปู่หนูอินเนี่ยแบบมีประสบการณ์ไหมฮะ
หลวงปู่อินนี่จะมีประสบการณ์จะเด่นไปทางด้านแคล้วคลาดครับใช่ครับ
อันนั้นเมตตาอันนี้แคล้วคลาด
ใช่ครับหลวงปู่อินจะ
ประสบการณ์มีไหมฮะแคล้วคลาด
มีมีครับวันนี้ผมรถชนเหมือนกันแต่มันรถไปแรงนะครับเขาทิ่มทิ่มเข้าท้องผมทั้งตัวผมแบบไม่ไม่ถลอกไม่อะไรแต่แต่ข้างในผมแบบพวกตับพวกอันไส้พวกอะไรคือแบบ
ครับ ช้ำในเห
ฉีกขาดเลยครับ
รอ
ตับคือไส้แตกใช่ครับผมเย็บเจ็ดสิบแปดเข็มครับ
ในนะ เฮ้ยจริงป่ะ
ใช่ครับ
โห ชนแล้วก็
ใช่ครับ
เหมือนกับ เขาเรียกอะไรฮะ
ใช่ครับผมรู้สึกแบบจุดเสียดจุดแบบจุกเสียดอยู่ข้างในเฉยครับแต่แผลข้างนอกไม่ได้ช้ำไม่อะไรเลยแต่พอเข้าไปให้หมอดูหมอว่าข้างในมันใช่ครับ
แผ่นเนาะ อาจจะโดนอัดอย่างเงี้ยก็เลยเขาเลยผ่าผ่าตัดดูข้างในใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเขาเลยผ่าตัดแล้วก็ไปเจอว่าพวกไส้พวกตับอะไรมันแบบ
โห โหอันนี้หนักอันนี้หนักจริง
มันช้ำแรงครับใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้บอกเห็นบอกขับมอเตอร์ไซค์ชนเหมือนกัน
ใช่ครับขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับ
ไปด้วยกันปะ
ไม่ไม่ครับคนคนละเหตุการณ์ครับใช่ครับ <laughs> ไม่เหตุการณ์ครับ
อ๋อคนละคนนะไม่คิดว่าไปด้วยกันไงโหแต่อันนี้อันนี้สุดจริงๆน้องเจลนี่เรื่องราวเขาแรงจริงแล้วแล้วมีมีเรื่องอื่นอีกไหมนอกจาก
ครับ อันไม่ไม่มีแล้วครับนี่ใช่ครับ
อันนี้คือครั้งที่ใหญ่ที่สุดที่เจอมาใช่ไหม
ใช่ครับ
คือไม่อยากเจอแล้วเนาะ
ครับไม่ไม่เจอครับ
โอ้อันนี้อันนี้น่ากลัวจริงโอเคครับน้องเจลต่อไปครับน้องครับครับครับอันนี้หลวงพ่ออะไรฮะ
ครับ
หลวงปู่เวิร์นครับ
ประสบการณ์
ประสบการณ์
ด้านไหนครับ
ด้านเมตตามหานิยมครับ การงานการเงินไม่ขาดเลยครับ
การงานการเงินไม่ขาด
ใช่ครับ
ยังไม่ขาดยังไงครับ
ไปทำงานไปทำอะไรการเงินการงานไหลมาตลอดเลยครับตกงานก็ได้งานครับ
อืม แล้วตอนนี้ทำงานอยู่ไหมฮะ
ทำอยู่ครับ
อ๋อโอเคนะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นอีกหนึ่งเกจินะที่แบบว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เยอะครับ
อยู่กาฬสินธุ์
ใช่ครับ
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 อ่าที่ที่กาฬสินธุ์ก็มีเกจิดังๆเยอะเลยทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนที่ไหนครับ
คนจังหวัดหนองคายครับ
ใช่ครับ
หนองคายหมดเลยเหรอฮะ
หนองคาย
ใช่ครับ
ครับมาทำงานอยู่ที่ระยอง
ทั้งหมดเลยครับ มาทำงาน
แล้วก็เลยแบบมาอยู่ใกล้วัดแต่ศรัทธาหลวงปู่ทิม
อ๋อ
ศรัทธาหลวงปู่ทิมครับ
มานานแล้วครับ ก็เลยอยากมากราบมาไหว้
อยากมากราบมาเที่ยวสักทีครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ใช่
นี่มากี่ครั้งนะครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับเพื่อนพามาครั้งที่สอง
อ๋อว่ามาบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับมาครั้งแรกก็มาบูชาพระอันพระใหม่พระที่
ครับ
อ๋อ
เปิดให้บูชาอะไรไปครับ
แล้วแล้วรู้ไหมว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านเด่นเรื่องไหนรู้ไหม
เมตตา คงกระพันคือครบครบสูตรเลยครับใช่ครับ
ครบหมดครบหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วมามากราบไหว้ท่านเนี่ยแบบส่วนมากเราจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแบบมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับก้าวหน้าไปเรื่อยๆแบบไม่มีหยุดอย่างนี้ครับ
ดี
โอเคครับเหมือนกันไหมฮะ
ใช่ครับขอให้การเงินการงานไม่หมด
เหมือนกันเนอะ โอเค ก็เหมือนกับว่าได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองอ่ะเนาะ
ครับครับ
ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันก็เหมือนแชร์ประสบการณ์ของน้องๆที่ที่ได้เจอมาโอเคครับขอบคุณน้องๆมากนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม้ว่าหลวงปู่ทิมอิสิริโกเกจิอาจารย์แห่งเมืองระยองได้มรณภาพวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองห้าหนึ่งแปด ซึ่งเป็นเวลานานกว่า เก้าสิบ ปีแล้วแต่ความศรัทธาความดีของท่านยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้การได้ไปเที่ยวไหว้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รู้สึกดีต่อใจมากๆครับอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของวัดละหารไร่ที่มีเรื่องเล่าดีๆมากมายเลยครับ ก็จะมาพูดคุยนะครับเรื่องเรทราคาพระเครื่องของหลวงปู่ทิมนะครับก็พระของท่านนะก็จะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระเนื้อผงนะครับล้วนแล้วแต่มีมูลค่าสูงมากๆนะฮะเพราะพระของหลวงปู่ทิมก็จะมีราคามานานมากแล้วนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มเซียนพระนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เนี่ยก็เก็บกันมานานมากๆนะครับแล้วในเรื่องของลูกศิษย์ลูกหานะครับโอ้โหก็ทั่วประเทศเลยครับเก็บพระของท่านนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเรทราคาคร่าวๆนะฮะในพระบางรุ่นของท่านแล้วกันแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็เอาเป็นว่ายกตัวอย่างมาแล้วกันว่าจะเป็นรุ่นไหนเรทราคายังไงอาจจะไปรับชมกันครับก็จะมีเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมของหลวงปู่ทิมนะฮะรุ่นนี้สร้างปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับเนื้อทองแดงนะฮะจำนวนการสร้าง สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด องค์นะฮะเรทราคานะครับก็จะมีตั้งแต่เหรียญหนึ่ง สามหมื่นบวกลบจนถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าเหรียญไหนเนี่ยผิวไฟขึ้นหรือเป็นเหรียญที่มีความสวยงามเนี่ยราคาอาจจะมากกว่า หนึ่งแสน ก็เป็นไปได้นะฮะต่อไปนะครับเหรียญหงเชื่อมเหมือนกันนะฮะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะมีจำนวนการสร้างอยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบห้า องค์เนื้อเงินเนี่ยจะมีการเช่าหากันเหรียญหนึ่งนะฮะ สามแสน สี่แสน นะฮะจนถึง เจ็ดแสน ขึ้นเลยก็จะขึ้นอยู่สภาพความสวยขององค์พระด้วยนะฮะเรทราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่ความพอใจนะของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับถ้าชอบพอตกลงราคากันเนี่ยอาจจะมีถูกกว่านี้หรือแพงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะฮะต่อไปนะครับเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นเหรียญปกแปดรอบของท่านเนาะรุ่นนี้เนี่ยสร้างปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับจำนวนการสร้างก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สองหมื่น องค์นะฮะในเนื้อทองแดงนะครับเรทราคาซื้อขายกันตั้งแต่องค์หนึ่งเนี่ย สองหมื่น สามหมื่น จนถึง หกเจ็ดหมื่น เลยทีเดียวนะฮะก็ขึ้นอยู่สภาพความสวยด้วยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะฮะรุ่นนี้นะครับ ประมาณสามร้อยเก้าสิบเจ็ดองค์นะฮะก็จะมีการเช่าหากันเหรียญหนึ่ง สามแสน สี่แสน จนถึง เจ็ดแปดแสนเลยทีเดียวนะฮะก็ขึ้นอยู่ความสวยขององค์พระด้วยนะครับต่อไปนะครับเหรียญที่มีรูปแบบความสวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญเสมาปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกเหรียญเสมาแปดรอบนะฮะจำนวนการสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่ มื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์ฮะในเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็จะมีราคามีการเช่าหากันเนาะเหรียญหนึ่ง ห้าหมื่น หกหมื่น นะจนถึงแสนกว่าเลยต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญเสมาแปดรอบถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็จะมีลงยาหลายแบบเลยนะฮะถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีเดียวนะฮะจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์นะครับก็จะมีเรทราคาที่มีการเช่าหากันอยู่ที่ สองแสน จนถึง ห้าหก แสนเลยทีเดียวนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบเนื้อเงินลงยาสามสีนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีจำนวนการสร้างอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดองค์นะครับเรทราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน นะจนถึง เจ็ดแปด แสนเลยทีเดียวนะครับก็ขึ้นอยู่สภาพความสวยด้วยนะฮะแล้วก็จะเป็นเนื้อเงินจะเป็นลงยาสามสีนะครับแต่อันนี้จะเป็นกรรมการเนะจะเป็นลงยาสีฟ้าจำนวนการสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบองค์นะฮะถือว่าน้อยมากๆครับก็มีการเช่าหากันอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทจนถึงสามล้านอัพเลยนะครับแล้วก็อีกรุ่นนึงนะครับรูปแบบเหรียญสวยเช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนั่งอยู่นะฮะแล้วก็จะมีคำว่าเจริญพรนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยจะมีเจริญพรบนกับเจริญพรล่างนะครับก็จะมาพูดในเนื้อทองแดงแล้วกันเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นนี้สร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะฮะก็จำนวนการสร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า องค์นะฮะก็จะมีเรทราคาตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะองค์ไหนที่สวยเนี่ยอาจจะอัพไปถึง สามแสน กว่าก็เป็นไปได้นะครับอีกเหรียญนึงครับเป็นเจริญพรบนนะฮะรูปแบบใกล้เคียงกันนะครับแต่คำว่าเจริญพรจะอยู่ด้านบนเนาะเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า องค์นะครับราคาเนี่ยมีการเช่ากันตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทจนถึง สี่แสน อัพเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นพระในฝันของผมเช่นเดียวกันนะครับเป็นผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะรุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่เนี่ยต่างใฝ่ฝันนะอยากจะเก็บรุ่นนี้นะครับผมเองด้วยเนาะผมก็ชอบนะฮะรูปแบบองค์พระนะครับจะเป็นพิมพ์ขุนแผนนะฮะรุ่นนี้นะครับสร้างในปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับระบุจำนวนการสร้างถือว่าน้อยมากๆนะครับเรทราคาที่มีการเช่ากันเนาะองค์หนึ่งนะฮะหนึ่งล้านบวกลบนะครับอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะแพงกว่านี้ก็ได้ผมเห็นบางองค์นะสวยๆนะบอลเต็มๆนะฮะโอ้โหอัพไปสามล้านกว่านะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับราคาก็ขึ้นอยู่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับต่อไปนะฮะกริ่งชินบัญชรของหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นนี้สร้างปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับก็จะมีโค้ดกำกับด้วยนะครับรุ่นนี้เนาะจำนวนการสร้างนะฮะถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า องค์นะฮะเรทราคาที่มีการเช่าหากันนะครับก็จะมีตั้งแต่ สี่แสน จนถึง แปดแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะเมื่อก่อนนะครับมีตัวเลขเคยอัพไปถึงหนึ่งล้านนะฮะปัจจุบันก็จะมีการย่อลงมาบ้างแล้วก็จะมีอีกรุ่นนึงนะครับเป็นเนื้อนวโลหะก้นเงินนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า องค์นะฮะรูปแบบคือตัวองค์พระเนี่ยเป็นเนื้อนวะนะตรงก้นเนี่ยจะเป็นแผ่นเงินอุดอยู่นะฮะเราจะมีต่อโค้ดศาลานะครับแล้วก็จะมีโค้ดเม็ดงานเนี่ยอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับเรทราคาที่มีการเช่ากันนะฮะก็จะมีตั้งแต่ล้านอัพนะครับจนถึงสองล้านเลยทีเดียวนะฮะพระเครื่องหลวงปู่ทิมนะครับจะมีเยอะกว่านี้นะฮะวันนี้เองผมก็ยกแค่ตัวอย่างบางส่วนนะครับเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะปุ๋ยตราม้าบินสูตร สิบหก แปดแปด สำหรับมันสำปะหลังนะครับ ลงหัวไวใบแข็งแรงรากสมบูรณ์โตไวใครก็ตามไม่ทันนะครับเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับถ้าอยากให้ผมไปวัดไหนก็ฝากคอมเมนต์มาใต้นี้เลยให้ทางทีมงานเนี่ยรวบรวมข้อมูลนะฮะแล้วก็จะมาดูว่าไปตรงไหนได้บ้างนะฮะก็ฝากด้วยนะครับวันนี้นะครับผมเอ็มหัตถ์เทพเนอะกับรายการปักหมุดพระเครื่องนะครับถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะวันนี้ผมขออนุญาตล่ำลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
วัดนี้นะครับจะมีเกจิที่โด่งดังนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมด้วยผมก็เลยเดินทางมาเพื่อจะมาดูว่าพี่ๆแถวเนี้ยเขามีบูชาวัตถุมงคลของพระเกจิท่านไหนบ้างจะมีหลวงพ่อสาครไหมหรือเป็นหลวงปู่ทิมนะครับหรือเป็นหลวงปู่ศิลป์นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูฮะไปสัมภาษณ์พี่ๆเขาดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันไปกันเลยฮะ